Are you ready? <No. S 1> Help me translate English s e n t e n c e s into Thai Um, I am hungry เอาอีว่าไม่เล่นหรอไม่เอาอันไหนพูดสิว่า I don't know how to translate I then translate Thai to English ไปอาบน้ำค่ะ <Huh? S 2> <Buy up. S 1> ไปอาบน้ำภาษาอังกฤษพูดว่าอะไร in English come อน What is อาบน้ำ in English ฮ huh? ะ What is อาบน้ำ in English ฮะฮรับบลแปรงฟันค่ะแปรงฟันไปนอนไปนอน โอเคแอนนาไปเล่นข้างนอกบ้านเสดจ์ไปเล่นข้างนอกบ้านค่ะอ่าเชื่อฟังพ่อกับแม่ค่ะอีวาม